ก่อนเป็นกลางร่มเล็กๆตอนนี้ก็ขยายแล้วคน ขยายปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่น สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ ร้านร้านพี่เข็มค่ะ มาชมกันขายดีมาก
ในคลิปนี้จะมาแชร์เคล็ดลับการทำให้สินค้าขายดี ต้องทำอย่างไรมาชมค่ะ
ดูกัน
ร้านค้าแห่งนี้นะคะล้อมรอบด้วยภูเขาค่ะ บรรยากาศดีมากๆ มาชมบรรยากาศและมาชมเคล็ดลับดีๆในคลิปนี้ ตามมาค่ะ ร้านพี่เข็มนะคะก็เป็นร้านเล็กๆนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นแล้วก็มาขยายขยายเพิ่มอีกสาขาหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ ทำไมร้านนี้ของขายดีมาชมค่ะ
หนูต้องเลือกแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวหมดก่อนนะคะ ต้องเลือกแล้ว อ่ะ เอาน้อยหนาด้วยไหมคะ
คนเข้าตลอดเพราะอะไรเอ่ยอยากรู้ตามมาชมค่ะ
ขายดีนะคะ คุณหนุนกล่องเท่าไหร่คะ สี่สิบบาทเอง มาฝาก บาท สามสิบบาท สี่โลร้อยเหรอกิโลร้อย ร้านพี่เข็มอยู่ตรง หนองเลง
เลยชีวิตดีมาหน่อย
อ๋อตรงนู้นเป็นชีวิตดี เลยมาประมาณกี่ร้อยเมตรเนาะสามร้อยเมตรไหม
ร้อยเมตร
สามร้อยเมตรนะคะมาทางนี้ มาทางที่จะไปวัดหนองเลง ตรงนี้ไปวัดหนองเลงแล้วก็จะมีกรมที่ดินห่างจากนี้ไปประมาณสามร้อยเมตรก็จะเจอกรมที่ดิน นะคะ มาอุดหนุนร้าน ร้านพี่เข็มกัน นี่ร้านนี้ รถผ่านเยอะ ร้านนี้จะเจอ ตู้ขายตู้ใส่ผลไม้นะคะ ตู้ใส่ผลไม้ มีหลายอย่างนี่ ขนุนมีอะไร ขนุน สับปะรดขนุน นะคะ มาอุดหนุนช่วยกันช่วยชุมชนนะคะอ่ะเห็นไหมทุกคน ร้านเขาบอกว่าคนเข้าตลอดนะคะ ร้านเล็กๆ แต่คนจะเข้าตลอด เพราะอะไรมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาข้าวโพดนะคะ มีข้าวโพดด้วย อ๋อ เอาสดๆนะ
จ้า
ข้าวโพดสดๆ ข้าวโพดนี่สวนตรงนี้เหรอหรือไปสวนตรงไหน
โอ้ยยังไม่ออกฝักเลย <laughs> นี่เพิ่งกำลังจะออก อันนี้ก็ข้าวโพดเหลืองหมดเลย แล้วก็ข้างชีวิตดีมีไอ้ อะไรนะ
ขายดีนะคะ ร้านพี่เข็มค่ะ ขายดี
นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เขาขายดี การมีสินค้าที่มากมายหลากหลาย ทำเลก็มีส่วน คนผ่านไปผ่านมาก็จะเจอสินค้า และที่สำคัญบริการที่ประทับใจ ใครมาซื้อแล้วก็อยากมาอีก นี่คือเคล็ดลับ สาววีโอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคน ขอให้ขายของดีๆนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กดหัวใจไว้เลย พบกับคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย